มีผู้ประท้วงอีกแล้วครับ
เชิญครับงู
ครับ คือผมมีมารยาทฮะผมคารมพลปานกลางบัญชีรายชื่ออะไร
ครับ
คือกริยามารยาทเนี่ยหรือรูปแบบการอภิปรายก็อภิปรายไป แล้วผมประท้วงนี่ ท่านชี้ว่าเหมาะสมก็เหมาะสมแต่ผมเห็นว่าเรื่องนี้เมื่อท่านประธานชี้แล้วผมก็รับฟังแต่ไม่ต้องมาส่อเสียดผมหรอกครับ จะเก่งกาจจะลีลาก็ไปฮะ ผมไม่ได้กลัวท่านหรอก
ครับครับ
นะครับต้องบอกท่านอย่างนี้ก่อนครับ
ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อก้าวไกลผมพยายามอดทนนะครับขนาดเสียสีผมยังอดทนเลย ท่านด้วยความเคารพเพราะมีแต่คำว่าวัคซีนลึกลับไม่มีวัคซีนลวงโลกจึงอยู่นอกญัตติขอบคุณครับท่านประธานท่านวิชัยด้วยครับด้วยความเคารพครับ
คือ ครับ ครับ
คือถ้าไม่เคารพกันก็เคารพประธานนะครับ
ก็ยังอยู่ในประเด็นอยู่นะครับและคำพูดก็เป็นคำพูดที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ
ท่านประธานวันนี้งูชุมจริงๆฮะ
ท่านประธานครับ
ครับ
ผมนายคารมพลพรกลาง
โอ้โห เสียวไส้ฮะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อเลยผมขอเรียนท่านประธานนะครับ คือผู้อภิปรายก็เก่งแล้วก็ทำหน้าที่ในสภาตรวจสอบผมก็ฟัง
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
ท่านประธานครับผมกำลังพูด
ไม่ได้ครับ ต้องทีละท่านครับทีละท่านเดี๋ยวจะอนุญาตท่านเดี๋ยวก่อนนะเอาท่านคารมก่อนท่านประท้วงอะไรครับ
ผมประท้วง สักครู่ผู้อภิปรายบอกว่างูชุมอันนี้เสียดสีครับ ผมนี่เป็นสสนะครับ จะบอกว่าผมงูเห่าคุณพูดมาเลย ผมเป็นสสที่มีจิตสำนึกต่อบ้านเมือง รักษาประโยชน์ประชาชน
ครับครับเข้าใจละอันนั้นเรื่องส่วนตัวแล้วครับไม่เป็นไรครับท่านนั่งลงครับ ท่านวิโรจน์ สภาผมไม่มีงูแล้วครับถอนคำพูดนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ถอนก็
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
ท่านสสนครปฐมมีอะไรครับประท้วงอะไรครับ
ดิฉันชื่ออมรัตน์นะคะไม่ได้ชื่อนครปฐม ท่านประธานคะ
ผมเรียกสสนครปฐมครับถูกไหมครับ
อ๋อค่ะ
ท่านเป็นสสนครปฐมไหมครับ
ท่านประธานคะดิฉันอมรัตน์นะคะพรรคก้าวไกล
ครับ